สวัสดีครับ DJ push นะครับผมเอ่อถ้าพูดถึงจิกกบาลแล้วนึกถึงอะไร ใช่ไหมฮะก็จะนึกถึงคนเอามือมาแล้วก็จิกหัวเราออกไปด้วยความรุนแรงและหมั่นเคี้ยวครับผมอ่าถ้าให้เลือกร้องเพลงอะไรให้เอ่อจิกกบาลได้สักหนึ่งเพลงนะครับก็ขอร้องเพลง ช้างแล้วกันครับผมช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาปัญญาอ่อนเหมือนกันนะฮะผมนะครับคิดได้แค่นี้ครับเพลงช้างครับสมัยเรียนเคยร้องไงฮะครับผมก็อะไรอีกนะครับพี่ โอเค ห้าสี่สามสองจิกกบาลวู้